วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศรีพฤกเทศวรชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเตรียมความพร้อมรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากคณะกรรมการส่วนกลางที่มีกำหนดลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับจังหวัดประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง หมู่บ้านเพื่อเข้ารับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินโครงการได้แก่บ้านคลีกลิ้งหมู่หนึ่งตำบลคลีกลิ้งอำเภอศิลาลาดและบ้านโนนลานหมู่หนึ่งตำบลเปาะอำเภอบึงบูร ในการประชุมครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษที่ปรึกษาคณะกรรมการพระครูศรีมงคลปริยติกิจรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษประธานคณะกรรมการพระครูสิริปริยติการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรองประธานคณะกรรมการและนายวิรัชชัยสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษรองประธานคณะกรรมการพร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการดำเนินงานอำเภอศิลาลาดอำเภอบึงบูรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาการจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปตามโครงการสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อุดหนุนวัดผ่านสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนโครงการและร่วมกันพิจารณาจัดทำร่างกำหนดการตรวจเยี่ยมโครงการที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ครับได้เสนอจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทดังนี้นะครับ ให้วัดศรีมงคลนี่จำนวน แปดหมื่น บาทนะครับวัดศรีมงคลอำเภอศิลาลาดนะครับตอนนี้ที่ประชุมเห็นควรเปลี่ยนเป็นวัดดงข้าวนะครับ สองวัดโนนลานตำบลเปาะอำเภอบึงบูรจำนวน หกหมื่น บาท และก็ศูนย์ประสานงานโครงการนี่จำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จึงขอกราบความเห็นที่ประชุมนะครับพิจารณาร่วม
ในส่วนของศูนย์ประสานงานโครงการจังหวัด หนึ่งหมื่น บาทนั้นอย่างที่พระเดชพระคุณว่า ขอเพิ่มเป็น หมื่นห้าพัน ก็ ขอแจ้งที่ประชุมและขอมติที่ประชุมว่าก็ไปลดที่วัดดงเก้า เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน มาเพิ่มที่หน่วยวัจนีแต่ว่าของ วัดโนนลาน บึงบูรนั้นก็คงเดิม
ภานุวัฒน์ พวงศรี นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการ
หมู่บ้านของเราแสนอุ่น
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ
ในร่มบุญของศาสนา
รายงาน
ฟังธรรมพระศาสดา มีศีลห้าสองทางหัวใจ ยืนหยัดก้าวเดินตามรอย แบบเต็มร้อยทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่